จังหวัดที่ทุกคนคุ้นเคย การเดินทางสะดวก มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และอาหารการกินหลากหลายที่แสนจะอร่อย และใช่ค่ะ นี่คือเมืองยะลา เราเลือกเดินทางด้วยรถไฟจากสถานีตันหยงมัสถึงสถานียะลา สิ่งแรกที่ได้รู้สึกคือลมเย็นๆ และความเป็นกันเองของคนในเมืองนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ยะลา แล้วก็วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนไปชมชิมช็อปในเมืองยะลา จะเป็นที่ไหนนั้นไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
พอถึงปุ๊บพวกเราก็หิวมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะ พวกเราก็ไปร้านซุปโบราณเจ้าเด็ด อาหารร้อนๆ รสชาติเข้มข้นตามฉบับโบราณ
ที่ถัดไปที่เราจะไปก็คือ
ตลาดมะพร้าว
ไปตลาดมะพร้าวคุณจะใช้งบกี่บาทคะ ศูนย์บาท ตลาดมะพร้าวคุณจะใช้งบกี่บาทคะ
สองร้อย
วันนี้คุณไปตลาดมะพร้าวคุณจะใช้งบกี่บาทคะ
ไม่เกินห้าร้อยค่ะ
ว้าตลาดมะพร้าวคุณจะใช้งบกี่บาทคะ
ศูนย์บาทค่ะ
ทำไมคะ
เพราะไม่ซื้ออะไรแล้ว ตลาดมะพร้าวคุณใช้งบกี่บาทคะ
ศูนย์บาทค่ะ ซื้อเสื้อผ้าไม่เป็น วันนี้คุณไปตลาดมะพร้าวคุณจะซื้อ กี่บาทคะ หนึ่งร้อยบาท จริงเหรอคะ
Your morning eyes, I could stare.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดมะพร้าวแล้วนะคะ มีเสื้อ มีกางเกง มีหมวกของใช้ดีและราคาดีด้วยค่ะ เราไปดูกันเลย
Mine, would you mind?
เดินทางต่อไปที่ตลาดมะพร้าว ที่นี่เป็นตลาดเสื้อผ้ามือสองที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ เปิดเฉพาะวันเสาร์ อังคาร และพฤหัส บรรยากาศที่นี่มีเสน่ห์มากเลยนะคะ รถไฟจะวิ่งผ่านด้านบนหัว เหมือนฉากในหนังยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ สินค้าก็มีให้เลือกหลากหลายตั้งแต่เสื้อผ้า เครื่องประดับ ไปจนถึงของใช้จิปาถะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไป โลตัส
การขึ้นรถตุ๊กๆเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุดแล้วก็ถูกด้วย
ถูกด้วย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
โลตัส
เย้ เราเราก็จะมาแวะละหมาดแล้วก็หาอะไรกินกันที่นี่นะคะแล้วก็เลย หลังจากช้อปปิ้งเสร็จ เราก็เดินทางต่อไปโลตัสยะลา ซึ่งที่นี่ไม่ใช่แค่ห้างธรรมดา แต่เป็นเหมือนแหล่งพักผ่อนของครอบครัวเลยค่ะ มีสวนร่มรื่นให้เดินเล่นหรือจะละหมาด ที่ห้องละหมาดที่จัดไว้สะดวกสบายมากๆสำหรับวัยรุ่น ที่นี่คือมุมถ่ายรูปเช็คอินที่ห้ามพลาดเลยค่ะ
I keep a check. She was a bad Nevertheless, calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crashing my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I'm keeping in check. She was a bad bitch, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crashing my place. Thinking in a bad way, losing your grip. Screaming in my face, baby, don't trip. Someone took a big L. Looking at you sideways, like, ooh. She wanna ride me like a cruise. Hey. And you be left in the dust unless you stuck by her.
ก็อยู่ที่ โอบาโกย เรามาหาของกินเล่นก่อนกลับกันค่ะ ไปหาไปกินไปอ่า
เฮ้ย น่ารักจังเลย ค่ะ
ใครคะเนี่ย ดูนะคะเพื่อนๆกำลังกินอยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะสวน
พอเริ่มตกเย็นเราก็ได้นั่งรถตุ๊กตุ๊กไปที่สวนขวัญเมืองยะลา สวนสาธารณะกลางเมืองที่มีต้นไม้ร่มรื่น และบึงน้ำขนาดใหญ่ บรรยากาศที่นี่เหมาะกับการพักผ่อนมากเลยค่ะ มีร้านสามล้อเล็กๆ ร้านขายส้มตำ ยำลูกชิ้น หรือกือโป๊ะ ของทานเล่นที่รสชาติจัดจ้านสุดๆ และสำหรับใครที่เหนื่อยล้า เครียด หรืออยากหาที่ฮีลใจ แค่ได้มานั่งมองนก มองน้ำใต้ร่มไม้ใหญ่ คุณจะรู้สึกเบาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
จะเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าฉันยังลืมเธอไม่ได้
เวลาแห่งความสุขผ่านไปเร็วจัง เผลอแป๊บเดียวก็ใกล้เวลารถไฟขบวนสุดท้ายที่จะพาพวกเรากลับบ้านแล้ว ก่อนกลับเราต้องขอบคุณแบร์คนขับรถตุ๊กตุ๊กผู้ใจดีที่พาเราไปเที่ยวทั่วเมืองในวันนี้ด้วยค่ะ การนั่งรถตุ๊กตุ๊กทั่วเมืองใช้งบแค่คนละไม่เกินร้อยเท่านั้นเอง
การเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ มิตรภาพ และความทรงจำดีๆ ลองมายะลากันสักครั้งนะคะ แล้วคุณจะตกหลุมรักแบบพวกเรา แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งหน้าค่ะ